ไปเลยนะครับ เอาครับ กรรมการส่งสัญญาณปล่อยตัวนักกีฬานะครับ ครับ ฝั่งโคราชจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ เสิร์ฟเลยเจ้านายนะครับ
ไอ้วุ้มวุ้ม รอเลยตั้งหน้ากระดานรอเลย
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปครับ เพื่อนเปิดครับ ก็ยยกขึ้นมาเตยครับ โอ้โหตะกร้อออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟครั้งแรกก็เป็นแต้มเลยนะสำหรับทีมงานโคราชนะครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปครับโอ้โหนี่ครับ พี่แว่นเปิดเสียนะครับลูกนี้ครับ เอาลูกเสิร์ฟไม่อยู่นะครับ สองต่อศูนย์ไปแล้วนะครับ สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปครับเตยเปิดหัวครับกอเลียยกขึ้นมาเตย โอ้ตีออกอีกแล้วครับเนี่ยครับ เสิร์ฟสามครั้งเป็นแต้มทั้งสามครั้งเลยนะครับโอ้โหครับ
ไอ้วุ้มอย่ามือนะยืนตะแคงรับเลยมันวงสาธารณะเนี่ยยืนตะแคงเลย
ครับ สวัสดีณัฐพลด้วยนะครับชิงเท่าไหร่ครับแอดชิงรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับ ฝั่งละห้าพันนะครับ ยกขึ้นไป โอ้โหเปลี่ยนเซิร์ฟครับ คู่นี้สามสามนะครับเนี่ยครับเจ้าออฟเจ้าออฟไปยืนเฝ้าเฝ้าเฝ้าเสานะครับเนี่ยครับเสื้อสีดำนะครับนะครับเนี่ยครับ ไปยืนเฝ้าเสาแล้วนะครับเนี่ยครับเขาไม่ให้เข้าสนามนะครับ ศูนย์ต่อสามครับเสิร์ฟมาครับ ปุ่มเปิดเจ้านายยกขึ้นไป ตีเนี่ยโอ้ ตีหัวเนี่ยครับตีหัวได้ดีมากครับ
อุ้มชาจ้องละเห็นไหมมันลงมาแค่นี้รับง่ายเลย
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีคนรับชมหนึ่งร้อยท่านด้วยนะครับ
ถ้าลูกไปจอ ไปจอปั๊บไม่ได้เห็นไหมน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับและฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อเอกมัย Channel นะครับ เข้าไปกดติดตามและรับชมได้ด้วยครับเอ้าครับอุ้มยังนายยังดูครับยกขึ้นไปครับ ตีไปติดเกี่ยวก็เลี้ยครับยกขึ้นไปเจ้าเตยทำไงครับเอ้าโอ้โหครับลูกนี้ครับ ยกตะกร้อห่างนะครับลูกนี้ครับเนี่ยครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ นะครับซูเปอร์แม็กก็อยู่นี่นะครับซูเปอร์แม็กครับ
สวยสวยสวยชาตินะ
ไอ้ตกลงสามสามเนี่ย
ศูนย์ต่อสามแล้วนะครับเตยเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟมาครับอุ้มยังอยู่ครับเจ้านายยกขึ้นไปยกห่างครับ เอาติดเกี่ยวพี่แว่นครับยกขึ้นไปเตยเนี่ยแก้ไขมาครับ เปิดไม้ยกขึ้นไป เอาติดเกี่ยวครับยกขึ้นไปยกสวยครับ โอ้โหตะกร้อออกครับลูกนี้ครับ
สวยสวย
เตยตีหัวออกครับ
เกมขาดเต็ม
จากตะฮะเออ จากตะกร้อสามสามนะครับกลายเป็นสองสามนะครับเนี่ยครับ เสิร์ฟไปครับพี่แว่นยังอยู่ครับ ตัวนี้ยกขึ้นมายกสวยครับโอ้โหมาเลยครับเนี่ยครับ เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วนะครับสำหรับทีมงาน ซี อี โอ นะครับ แต่ก็ยังตามหลังอยู่สามแต้มนะครับ ศูนย์ต่อสามครับ เสิร์ฟไป โอ้โห เนี่ยครับ เปิดเสียนะครับลูกนี้ครับ
ง่ายง่ายอุ้มมาใหม่ เขาไม่มีลูกเสิร์ฟอะไรเขาเสิร์ฟขาไม้เฉย
เนี่ยครับ ทีมงานโคราชนะครับเนี่ยครับ ต้องเบรกเกมครับลูกนี้ครับ
จับเสิร์ฟแปรขาไม้เฉยไหม
หนึ่งต่อสามครับเสิร์ฟมาครับอุ้มเปิดนายกขึ้นไป โอ้โหเนี่ยครับ
สวยสวยจ้าจ้า
สวัสดีองค์ชาย
กระตุ้นตัวเองเฮ้ย
เชื้อสายมอญด้วยนะครับรอชมสนามเอกมัยเปิดเมื่อไหร่ครับ สนามเอกมัยคงไม่ได้เปิดอีกแล้วนะครับเพราะ สนามปิดสามทุ่มแล้วครับ โอ้โหยกสวยครับเนี่ยครับติดเกี่ยวครับ เอายังอยู่ครับติดเกี่ยวก็เยอะครับยกขึ้นมาเจ้าเตยทำไงครับ โอ้โหนี่ครับเตยครับเริ่มเริ่มมีความมั่นใจนะครับเนี่ยครับ โอ้ เริ่มมั่นใจนะครับสำหรับเตยครับ หนึ่งต่อสามครับเสิร์ฟไปไหนครับเตยครับเสิร์ฟมาครับอุ้มโอ้โหเปิดเสียครับเนี่ยครับ
มึงเบอร์อะไรล่ะ
โอ้ลูกนี้เปิดเสียครับเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับทีมงานโคราชนะครับเจ้าอุ้มครับ
ยิงใกล้ๆเปิดหัวใกล้
เนี่ยครับ
ก็เล่นน้ำแต้มน้ำ เดินไปเปิดหัวเลยเดินไปใกล้
เปิดแต่นะครับตามขึ้นมา เป็นสองต่อสามแล้วนะครับ สองต่อสามครับ เสิร์ฟมาครับอุ้มเปิดหัวครับยกขึ้นไปยกห่างครับ ติดเกี่ยวเจ้าเตยครับก็อย่ายกขึ้นมาเจ้าเตยทำไงครับ โอ้โห ตีออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ
เยอะก็ถือว่าเอาง่ายไม่มึงมึงไปคิดมากแล้วก็เสิร์ฟแปะขาไม้เฉยไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรเลยทำไม
สามต่อสองครับเสิร์ฟไปครับเจ้าเตยเปิดครับก็เอียบโอ้โหครับต้องแก้ไขครับ
เอาดู เปิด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 
อุ้มเปิดหัว นายยกขึ้นไป โอ้โห มาแล้วครับ สี่ต่อสองนะครับ มาครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีคนรับชมหนึ่งร้อยสามสิบท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับ สี่ต่อสองครับเสิร์ฟไปครับเตยเปิดครับก็เรียยกขึ้นมายกสวยครับ ติดเกี่ยวเจ้าอุ้มนะครับยกขึ้นไปเจ้าอุ้มทำไงครับ โอ้ โหครับเนี่ยครับ โอ้ทิ้งห่างสามช่วงตัวแล้วนะครับเป็นห้าต่อสองแล้วครับ
สวยสวยนี่แหละบอกมันเร็วๆเด้อ นี่แหละบอกมัน ไอ้อุ้มดูไอ้นายด้วย ก้มรับเลยก้มรับเลยไม่มีอะไรเลย
คู่นี้เจ็ดสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ
ไม่มีอะไรเลยไม่ก้มยืนรับหัวนี่ ตานี่หมาย บอกมึงกี่ทีแล้ว ไอ้นายบอกมันดังๆเลย ใครแม่ง ลงแทนลงแทนลงแทนใครเหลือไอ้โตไอ้โตลงแทนไอ้โต
ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับภาพชัดไม่ชัดใครอยู่ตรงไหนนะครับ เสือไปครับเจ้าเตยเปิดเข่าครับ ก็อย่ายกขึ้นมาเตยตีหัวนี่ครับโอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สวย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 เอาแล้วก็ไอ้อุ้มเดินเปิดหัว
เปิดดีเปิด
มาดิชุดพวกนี้อย่างนั้นน่ะ
สองต่อห้าครับเสิร์ฟไปครับ นุ่มเปิดครับตั้งครับเองเนี่ยครับโอ้โห ชิงเล่นจังหวะสองไปเลยครับ
กูไอ้ออฟสามสอง
มึงไงเอากูกูกับจ่าแอ๊กเลยไหมทดสอบดูไหมเพื่อนลองดูไหมว่าใครจะชักกว่ากันลองดูไหม
แพ้เอาฟรีนะ
ลองดูไหม
แพ้เอาฟรีนะ
ผมไม่ได้แปลกหัวเนี่ยลองดูสักหน่อยไหมจ้าจ้า มีคนอยากงัดกับเราอ่ะ
สนามรามสี่สิบไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจว่าสนามรามสี่สิบยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
สวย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 นายสวยแล้ว
ต้องขออภัยด้วยนะแต่ รามแหงซอยสี่นะครับเขาก็มีแข่งกันไม่ไม่ใช่แข่งนะครับ
อุ้มเดินเดินเดิน
รามซอยสี่เขาก็ ซ้อมกันทุกวันนะครับ สองต่อห้าครับ เสิร์ฟไปเข้าช่องกลางครับปุ่มเปิดนายกขึ้นไป ตีตี ยังไม่อยู่นะครับ
แว่นมีแต่อุ้มอุ้มอย่างเดียวเลยอุ้มมาเลย
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
มึงนั่นระเบิดนี่กูปาดกูยังเบากว่ามึงเลย โอ้โหโอ้โห ชนะไปสองแสน
นะครับ ห้าต่อสองครับเสิร์ฟไปครับ ตัวเดียวยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้ติดเกี่ยวเจ้านายครับยกขึ้นไป โอ้ย ลูกอย่างนี้จะไปเหลืออะไรครับเนี่ย ทิ้งห่างไป สี่ช่วงตัวแล้วนะครับ
เตี้ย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 
หกต่อสองแล้วนะครับ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าตะกร้อใส่รองเท้าเออ
คู่นี้เซียนขานอกเทฝั่งไปทางโคราชกันหมดเลยนะครับ หกต่อสองครับเสือไปโอ้โหไม่ข้ามครับ
ไอ้นายมึงจะไปวัดขนาดนั้นนายเอ้ย
คู่นี้สามสามนะครับเนี่ยครับอีกคนหนึ่งไปยืนข้างสนามนะครับเจ้าออฟนะครับ
นายไม่มี speed นะลูกเสิร์ฟไม่มี speed
ไปยืนอยู่ข้างสนามนะครับ
นายระวังตัดขวาด้วย
สองต่อหกครับ เสิร์ฟมาครับช่องกลางครับโอ้โหเจ้านายยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้ติดเกี่ยวครับยกขึ้นไป จอดครับ อืดยกขึ้นไปไหมครับตีติดเกี่ยวก็เยอะยกขึ้นมาเจ้าเตยติดเกี่ยวเหมือนกันครับยกขึ้นไปยกสวยครับ โอ้โหครับสุดยอดจริงๆครับเนี่ยครับยกซ้ายเข้าไปหน้าเน็ตครับ โอ้โหไม่ยอมจริงๆครับ
นี่ไงมันตะโกนมันตะโกนมึงรอฟังไว้รอฟังเสียงมัน เออมันตะโกนอยู่แล้วไอ้นายมันตะโกนอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่ธีรเดชพี่ธีรเดชขำโพด้วยนะครับสำหรับดาวสี่สิบห้าดวงครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวเข้ามาด้วยนะครับ
นายระวังตัดขวาด้วยนาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับมาครับ
ระวังตัดขวาด้วย
ขันแต้มใหม่ครับกรรมการขันแต้มใหม่ครับ สองต่อหกครับเสิร์ฟมาครับอุ้มเปิดครับเจ้านายยกขึ้นไป โอ้โหครับ
สวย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  สวยละดักเอาดักเอา
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
โอ้มาขวาดักเอาเด้อ ไปไหน
สนามรามอินทรานะครับมีแข่งทุกๆค่ำคืนวันเสาร์นะครับ มีจัดลงรายการนะครับอู้ติดเกี่ยวครับยังอยู่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะเนี่ยความไวนะครับ พื้นเกี่ยวเนี่ยสุดยอดนะครับสำหรับทีมงานโคราชนะครับเนี่ยครับ
ไอ้นาย
สวัสดีพี่เล็กอิน ออนอินด้วยนะครับสำหรับ ดาวสี่สิบห้าดวงครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวพี่กับแรมบ้าขอแก้แทนเขาหน่อยนะ คู่นี้แหละ นายแหละ
นะครับเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับ ขอบคุณเราทุกดวงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ นะ ได้ เข้าหาสามปีก็บ่ได้สิบปีก็จะได้บ่ได้นี่นี่หามาได้สิบปีมาพอเงินแสนอยู่
พี่เตะก็เล่นตรงข้ามพี่เออลูกน้องเตะตรงข้ามลูกน้องเว้ย
เอฟ ซี เต้มือน้ำครับโอ้ครับเปลี่ยนฝั่งไปนู่นนะครับสนามค่ายโคราชนะครับ ฝั่งนี้เป็นค่ายซีโอนะครับมาครับ ตามหลังอยู่ ห้าแต้มนะครับเอาครับเจ็ดต่อสองครับเสิร์ฟมาครับกอเลียเปิดหัวเตยยกขึ้นไป โอ้หล้นครับยกขึ้นไปครับ ติดเกี่ยวเจ้าเตยครับยกขึ้นไปเตยทำไงครับโอ้หล้นครับยกขึ้นไปครับ โอ้โหครับ เนี่ยครับ ขึ้นทิ้งห่างไป หกแต้มแล้วนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีคนรับชมหนึ่งร้อยแปดสิบท่านด้วยนะครับ เนี่ยครับเจ้าเตยนะครับเจ้าเตยกับ เจ้ากอเรียนะครับ ทีมงานซี
โอ้ยทับสองอะไรไอ้ออฟ
อีโอนะครับ
มันต้องไอ้ออฟไอ้ออฟไอ้นาย ไอ้ออฟไอ้อุ้มตะแว่นกับไอ้เตย
แปดต่อสองครับเสิร์ฟมาครับพี่แว่นยังอยู่ครับ กอเรียยกขึ้นไป โอ้โห เนี่ยครับ เนี่ยครับเตยบอกว่าขอเกี่ยวขอเสิร์ฟบ้างครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเตยซัมติงครับ สองต่อแปดครับ เปิดหัวครับยกขึ้นไป ตีหัวหยอดครับเนี่ยครับโอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ แปดต่อสองครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหแต่ก็ออกเยอะครับลูกนี้ครับ สองต่อแปดครับ เสิร์ฟไปครับเจ้าอุ้มเปิดเจ้านายยกขึ้นมา ตีหัวนี่โอ้โหศึกษาไว้น้อง มันต้องโดดขึ้นไปแล้วก็เทคตัวจังสิไอ้ตะกี้หล่นไปแล้วก็ตึกจังสิ ครับ แปดต่อสองครับเตยเปิด กอเลียยกขึ้นไป ตีโอ้เนี่ยครับยกเข้าก็ตีหายครับสำหรับเตยนะครับแต่ฝั่งนี้ก็ยัง เป็นรองเรื่องตีหัวอยู่นะครับเป็นรองอยู่นะครับ สองต่อแปดครับ เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟยอดครับยังอยู่ครับยกขึ้นไป หล่นหรือเปล่าโอ้โหยังไม่หล่นครับเนี่ยครับ
เขาเล่นกันตั้งแต่ เขาเล่นกันตั้งแต่ เขาเล่นกันตั้งแต่ยังไม่ปล่อยหนัง
แปดต่อสองครับเสิร์ฟมาครับ เตยเปิดก็ยกขึ้นไปยกห่างครับเนี่ยครับยกห่างติดเกี่ยวแน่นอนครับยกขึ้นไป โอ้โห ลูกนี้กดไปเยอะครับเน็ตแทบขาดครับลูกนี้ครับโอ้โห พลาดโอกาส ขึ้นนำนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สองต่อแปดครับเตยเตยเสิร์ฟไปครับอุ้มเปิด ยกขึ้นมาตีเอ้าติดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นไป เนี่ยติดเกี่ยวเหมือนกันครับโอ้นี่มาครับ ตามขึ้นมาห่างๆนะครับสามต่อแปดครับ
เกี่ยวไผเอาหั่นวะ
เตย สามต่อแปดครับเสือไปครับเข้าช่องกลางครับอุ้มเปิดนายยกขึ้นมาอุ้มตีหัวติดเกี่ยวครับ ยกขึ้นไป ตีหัวครับนี่ครับโอ้โหครับ มาแล้วครับ
แต่เป็นหยังเกี่ยวดีชิบหาย
เกี่ยวดี ถ้าตีหัวบ่แห้งนะแบบว่าบ่ได้โอ้เกี่ยวเวิร์ดน่ะนะดูใกล้ๆตัวจังสิ ใส่ขาไปหาลูกเวิร์ด สวัสดี พี่เก๋ สูงยางเหนือด้วยนะครับ สามสองถึงจะน่าสู้ครับอย่างนี้ สี่ต่อแปดครับ เสิร์ฟไปครับ เปิดยกขึ้นไป โอ้โห เนี่ย ครับยังไงครับ โอ้โห เตยบอกว่ามันไม่มาหาผมหรอกนะครับเตยบอกว่าครับ เอาครับ แปดต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับ เปิดยกขึ้นไปครับยกหล่นครับจะเป็นแต้มหรือเปล่าครับนี่เอาติด ครับ ก็เยอะยกหล่นนะครับลูกนี้ครับเนี่ยครับ เก้าต่อสี่นะครับเปิดยกขึ้นไป ตีเนี่ยครับโอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สี่ต่อเก้าครับ เสิร์ฟไปครับอุ้มเปิด นายยกขึ้นมา โอ้โหเนี่ย เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เก้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟมาครับพี่แว่นเปิดครับ ปริยายกขึ้นมาหล่นอีกแล้วครับยกขึ้นไป ตีเอ้าติดเกี่ยวก็เดียวครับยกขึ้นมา หล่นอีกแล้วครับยกขึ้นไป นี่ครับโอ้โหครับ โอ้ยกสองลูกติดครับ โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้ยกไม่เข้าครับก็เรียกยก ยกล้นเยอะนะครับ เนี่ยครับ แต้มเท่าไหร่สิบ สิบต่อสี่แล้วนะครับตรงนี้เกมสิบสามแต้มไม่เดียวนะครับ เปิด ยกขึ้นไป เอ้าติดโอ้โหครับ สวัสดีพี่เดนมิดด้วยนะครับ เอาเบียร์ไปเสิร์ฟ เสิร์ฟเสียออฟมั้งครับ ครับ เสียออฟยืนอยู่เสานู่นนะครับไม่เข้าสนามเลยนะครับแต่ก็สามสามนะคู่นี้ครับ
เขาเตะเขาเตะไปบ่เตะมาอยู่หั่นแหม
โก่งหลังไปเปิด ยกขึ้นไป ไอ้ติดเกี่ยวครับนี่โอ้โหครับยังไม่อยู่นะครับ
นายยกดีเว้ย
โน่นนะครับ ยกดีเขายกสูงเนี่ย เขาเตะทำกันประจำเนาะคู่นี้
มีเวลาท่า
เออแมนมันเลือกเลยนะ นี่อะยกหัวหนึ่งยกสูงสูงแนวนี้แต่ว่าเขากายยาอะไรเลย โอ้โหครับเจ้าเตยตีไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ เนี่ยครับ สิบเอ็ดต่อสี่นะครับโอ้โหแต้มขาดไปแล้วนะคู่เอกนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับพี่แว่นเปิดครับ ยกขึ้นไป ติดเกี่ยวนะครับ ยกขึ้นมา ตีหัวข้ามครับ โอ้โหก็เดียวยังอยู่ครับยกขึ้นไปเจ้าเตยโอ้โหนี่ครับ
เมื่อกี้เข้าสวยนะเมื่อกี้
<laughs> โอ้โห เนี่ย ขานอกว่าเสียสักล้านหนึ่งแล้วก็เก่งครับเนี่ยครับเปิด ยกขึ้นมาจะอุ้มตีเนี่ยโอ้โหครับ ทั้งน้ำหนักทั้งการยกนะโอ้โหลงตัวจริงๆครับโอ้โหเดินสายจากโคราชนะครับอุ้มนายครับ
เอาเดี๋ยวเอาไปถ่าย
สิบเอ็ดต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับเจ้าเตยเปิดก็ยยกขึ้นไป ตีติดเกี่ยวนะครับเนี่ยครับยกขึ้นไปครับต้องประคองข้ามครับพี่แว่นทำไงเปิด ยกขึ้นไป ตีติดเกี่ยวอีกแล้วครับยกขึ้นมา นี่ ตะกร้อต้องอย่างนี้ครับโอ้โหครับ <laughs> โอ้โหเนี่ยครับเตยต้องคันหัวเนี่ยครับนะ
จีบสู้ได้ปะสนามนี้ คู่นั้น
มนหา แต่ว่าไอ้
ฝั่งนี้แพ้เนาะ
สนามมันอะไรเออ
ฝั่งนั้นแพ้บ่
แต้มเดียวเกมนะครับสิบสองต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับเตยเปิดหัวครับยกขึ้นไปจะเกมหรือเปล่ายอดครับติดเกี่ยวครับจะเกมหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับเนี่ยครับ แต่ก็เกมนะครับเป็นค่ายโคราชนะครับ อุ้มนายออฟนะครับ ชนะค่ายซีโอพี่แว่นเตยกอเดียไปนะครับ สิบสามต่อสี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ